สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายวันที่สองนะครับ เมื่อสักครู่นะครับพี่หมอเห็นข่าวนะครับว่านายกสั่งการนะครับให้หน่วยงานต่างๆนะครับ ศึกษาการเยียวยานะครับ ซึ่งเยียวยาครั้งนี้พี่หมอมีข้อเสนอนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ ข้อเสนอเป็นอย่างไรนะครับ สัมพันธ์กับทุกหน่วยงานเลย ไม่ว่าจะเป็นราชการ ประชาชน ผู้ประกันตน มาตราสามเก้า สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ หรือมาตราใดๆนะครับ ควรจะเยียวยาแบบใดนะครับ เดี๋ยวติดตามในคลิปได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ช่วยกดพี่หมอกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปนะครับ เพื่อให้มีการรณรงค์ในเรื่องของการเยียวยาในแบบที่พี่หมอแนะนำนะครับ เดี๋ยวลองติดตามในคลิปได้เลยครับ ครับผมก็ข่าวนะครับก็คือนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีนะครับมีคำสั่งมาแล้วก็กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์กระทรวงการคลังนะครับ เร่งประเมินนะครับว่าการ ระบาดของโควิดครั้งนี้กระทบกับเศรษฐกิจ ในระดับไหนนะครับ เพื่อที่จะเยียวยานะครับ ทั้งผู้ประกอบการลูกจ้างประชาชน รวมถึงแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจระบาดรอบใหม่นะครับ โดยให้เตรียมความพร้อมที่ประชุมเสนอกรรม กรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากผลกระทบโควิดในเร็วๆนี้ แสดงว่าเดี๋ยวเขาจะออกมาตรการเยียวยามาแล้วนะครับ ใครรออยู่นะครับ ใครได้แล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองพี่หมอเองเนี่ยได้แต่พอครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองก็เลยจะมา แสดงความคิดเห็นนะครับ ว่าครั้งนี้เนี่ยพี่หมออยากเห็นยังไง พี่หมอคิดว่าทุกคนเนี่ยเดือดร้อนหมดเลย ครั้งแรกเนี่ย คนที่ได้ก็คือคนที่เดือดร้อนนะครับ มีผลกระทบ คนที่ไม่ได้ก็คือคนมาตราสามสิบสามนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะพี่หมอน้อยใจมาก เสียใจให้กับคนมาตราสามสิบสามแต่ครั้งแรกนะพี่หมอได้แล้วพี่หมอก็กระทบนะครับเพราะพี่หมอทำงานเกี่ยวกับบันเทิงนะครับพอครั้งที่สองมาเขาเปลี่ยนใหม่ครับ ก็คือเขาให้เฉพาะ คนที่มีผลกระทบแต่มีข้อจำกัดนะครับ เรื่องของรายได้พึงประเมิน สามแสน บาท เงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ ซึ่งในในกลุ่มนี้มันมีคนที่เขาไปคิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่ง มันไม่ make sense เลยนะครับ เพราะโควิดเกิดปีปลายปี หกสิบสอง นะครับ ก็จะมีหลายๆคนเลยที่พลาดแล้วโอกาสไปนะครับงั้นพี่หมอทำยังไง ก็คือพี่หมอคิดว่าคราวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราอะไรก็แล้วแต่ ครั้งที่ผ่านมาคนมาตราสามสิบสามได้แค่ สี่พัน เอง ซึ่งไม่ยุติธรรมอ่ะ คุณส่งเงินเสีย คนที่มีเงินเงินเงินส่งประกันสังคมส่วนใหญ่เสียภาษีด้วย แต่คุณกลับไม่ได้รับการเยียวยานะครับ ผลสุดท้ายก็เป็นคนที่ไม่ได้เสียภาษีเยียวยา เพราะฉะนั้นพี่หมอขอยืนยันนะครับว่า อยากให้การเยียวยาครั้งนี้เป็น national compensation นะครับ ใครที่อายุ สิบแปด ปี มีบัตรประชาชนไทย เยียวยาเสมอภาคกันหมดเลยครับนะครับ ก็พี่หมอนะครับขอย้ำว่า ใครที่มีบัตรประชาชนนะครับอายุ สิบแปด ปีเยียวยา ด้วยกันทั้งหมดนะครับ นะครับก็ขอเสนอตรงนี้นะครับเพื่อลดความลักลั่นทั้งหมดทั้งมวลนะครับใครเห็นด้วยกับพี่หมอนะครับช่วยกดสนับสนุนด้วยการกดไลค์ก็แชร์ความคิดเห็นตรงนี้ออกไปไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนไม่ใช่ผู้ประกันตนนะครับ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเคยมีรายได้เมื่อปีหกสองหรือหกสามเกิน สามแสน คุณก็ควรจะได้หรือแม้กระทั่งคนที่มีเงินฝากพี่หมอสงสารมากสำหรับคนที่เก็บออมนะครับไม่ได้ซื้อทรัพย์สินไม่ได้ซื้อหุ้นนะครับพี่หมอก็เก็บเงินเป็นเงินสดนะครับเกินที่เขากำหนด แต่พี่หมอที่ผ่านมาพี่หมอไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ ร้องหรือว่าโวยวายออกมานะครับเพราะงั้นเนี่ย ก็อยากให้คนที่มาดูคลิปนี้นะครับช่วยกันแชร์ออกไป เป็นหนึ่งความคิดเห็นนะครับว่าควรจะให้เท่าเทียมกันหมดนะครับแล้วก็ลดค่าน้ำลดค่าไฟค่าแก๊สต่างๆเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับเป็นการทำให้คนที่ตอนนี้พี่หมอก็กักตัวอยู่ที่ห้องนะครับไม่ได้ไปประท้วงใครนะครับ ก็ขอเสนอนะครับว่า เอาแบบประเทศที่เจริญแล้วนะครับมันกระทบทุกคนแน่ๆนะครับที่ผ่านมาข้าราชการไม่ได้งวดนี้ก็ให้ข้าราชการด้วยนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนนะครับที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้รับเงินเยียวยาเพื่อมาประทังชีพตอนนี้พี่หมอแบบปีกว่าๆแล้วอยู่แต่ในห้องนะครับกลับไปประ ประท้วงไปรณรงค์เท่านั้นนะครับก็อีกครั้งนะครับใครที่เห็น คลิปนี้นะครับเสนอให้เป็น national compensation นะครับนอกจากลดค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สแล้วเนี่ยก็อยากให้ ช่วยพิจารณานะครับว่า คนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมีบัตรประชาชนไม่ว่าจะเป็น ประชาชน ข้าราชการผู้ประกันตนให้ได้เท่าเทียมกันครับอย่าลักลั่นเลยครับขอบคุณครับ